สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะทุกคนวันนี้ใจจะพาทุกคนมาคำนวณแนวทางฮั่งเส็งนะคะทุกคนเช้าบ่ายวันที่ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะทุกคนค่ะ ใจก็ไม่รู้อีกเช่นเคยนะคะทุกคนว่าวันนี้เข้าหรือหลุดเนาะพี่น้องเนาะก็คำนวณตามปกตินะคะทุกคนถ้าหลุดทุกคนก็ ไม่ต้องรับชมก็ได้เนาะพี่น้องเนาะใจก็ไม่ทราบว่าเขาจะปิดตอนไหนนะคะทุกคนยังไม่ไปดูวันหยุดตลาดหลักทรัพย์เลยนะคะทุกคนคำนวณไปก่อนแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ มาดูนะคะทุกคน ก่อนคำนวณนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะทุกคนเรามาดู ตัวเด่นนะคะทุกคนค่ะวันที่ยี่สิบเจ็ดเลยนะคะทุกคนเพราะว่า วันที่ยี่สิบหกหุ้นก็หยุดเนาะพี่น้องเนาะหยุดมาตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้าแล้วนะคะทุกคน เด่นนะคะทุกคนอยู่ที่ศูนย์และหนึ่งนะคะ ศูนย์ค่ะพี่น้อง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์เก้า ศูนย์สอง ศูนย์หนึ่ง ศูนย์เจ็ดค่ะหนึ่งนะคะทุกคน หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งเก้า หนึ่งแปด หนึ่งเจ็ด หนึ่งห้านะคะทุกคน สามนะคะ รอบบ่ายนะคะสามและสี่ค่ะทุกคน เลขเด่นก็เหมือนกันนะคะทุกคนค่ะแต่ว่า คู่นะคะทุกคนบางคู่ก็เหมือนกันบางคู่ก็ไม่เหมือนเพราะว่าก็เปลี่ยนไปตาม เลขวันนะคะทุกคน สามนะคะสามศูนย์ สามสี่ สามเก้า สามหนึ่ง สามแปด สามห้านะคะสี่ค่ะทุกคน สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สี่ สี่เก้า สี่แปด สี่สองนะคะพี่น้องคะประมาณนี้นะคะทุกคน มาดู คู่ตัวเด่นนะคะศูนย์ หนึ่ง สาม สี่นะคะทุกคนเหมือนเดิมนะคะสำหรับคู่ตัวเด่นสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทุกรอบทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายเด้อค่ะเด้อ ถ้าไม่ชอบก็ให้รอดูท้ายคลิปใจจะจับเลข คู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้นะคะทุกคนสูตรนี้คือสูตรเจาะเด่นวิ่งรูดแยกรอบนะคะใจก็ไม่แน่ใจว่าเหมือนกันว่าฮั่งเส็งวันนี้จะ มาหรือไม่มาเนาะพี่น้องเนาะมาดูนะคะศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ค่ะทุกคน ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ หนึ่งนะคะนี่คือคู่ตัวเด่นนะคะหนึ่งก็หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่นะคะ สามกับสี่รอบบ่ายสาม ศูนย์ สาม สี่ สาม หนึ่งนะคะสี่ก็สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่งเนาะพี่น้องคะ เรามาดูเลขเด่นประจำวันนะคะทุกคนเลขเด่นประจำวันพุธอยู่ที่เลขสี่และเลขเก้านะคะทุกคน สำหรับเลขสี่และเลขเก้านี้ เอฟ ซี ทุกท่านสามารถวิ่งรูดได้ทุกหุ้นทุกหวยทุกรอบนะคะพี่น้อง แล้วแต่ชอบนะคะ สามารถใช้ได้ในแต่ละวันได้เลยนะคะทุกคนมาดูนะคะ รอบเช้าศูนย์กับหนึ่งเลขเด่นประจำวันสี่และเก้าเป็น ศูนย์ สี่ ศูนย์ เก้านะคะทุกคนติดคู่ตัวเด่นศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์พี่น้อง หนึ่งนะคะ หนึ่ง สี่ หนึ่ง เก้าติดคู่ตัวเด่นหนึ่ง สี่ สี่ หนึ่งนะคะทุกคน สามค่ะสาม สี่ สาม เก้าติดคู่ตัวเด่นสาม สี่ สี่ สามนะคะพี่น้อง สี่นะคะสี่ สี่ สี่ เก้า ติดเลขเด่นประจำวันสี่ เก้า เก้า สี่ค่ะพี่น้องค่ะ เป็นยังไงบ้างคะทุกคนมีคู่ไหนที่ชอบหรือเปล่านะคะพี่น้องสายวิ่งสายลูดนะคะทุกคนรอบเช้าอยู่ที่ศูนย์และหนึ่งรอบบ่ายอยู่ที่สามและสี่ถ้าไม่ชอบเลยก็ให้ตามเฉพาะเลขเด่นประจำวันได้เลยนะคะทุกคนเลขเด่นประจำวัน มีเข้ามีหลุดเหมือนกันกับ เด่นแยกนั่นแหละค่ะทุกคนค่ะค่ะทุกคนค่ะสำหรับคลิปนี้ใจก็จะไว้แค่นี้นะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะโชคโชคมันหมานสุขูสุขคนด้วยค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ